กลับมาซีรีส์นิดนึงอ่ะแล้วความแซ่บของเราในซีรีส์ที่ต่อไปเลยค่ะ
ใช่ หลังจากนี้เราจะมีซีนแบบหวานๆของเราให้แฟนๆติดตาม
EP 4นี่เลยนะครับ EP 4เลยใช่ไหม
ต่อไปเลย
ใช่ต่อไปเลยใช่
โอ้ก็อยากฝากซีรีส์ลางสังหรณ์ของพวกเราด้วยครับ เรื่องราวความสัมพันธ์ของพวกเราเรียกได้ว่ากำลังแบบพุ่งเป็นจรวดดีกว่า คือจาก EP ตอนแรกๆเนี่ย คือบางครั้งคนก็จะคิดว่าเออมันค่อยๆอย่างนี้ แต่ตอนเนี้ยของพญากับทานอะมันจะค่อยๆแบบ slope มันจะค่อยๆชันขึ้นเรื่อยจนถึงแบบแทบจะเป็นเส้นตรงอยู่แล้วครับผมเพราะมันทั้งแซ่บทั้งเข้มข้นทั้งอบอุ่น ทั้งมวลความรักต่างๆเนี่ยมันแน่นมาก
มันจะมีฉากให้แฟนๆแบบจิกหมอนไหมจิกหมอน
โอ้โหเจอกันเลย EP 4
ๆไม่แค่จิกหมอนนะดิ
เริ่มแล้วครับบอกเลย
ไม่แค่จิกหมอนใช่ไหม
มัน
มันมากกว่าจิกหมอนใช่ไหม
EP 4อ่ะถ้าทุกคนได้ดูอ่ะ นั่น baby
ฮะ
ซีนในห้องน้ำอ่ะ นั่น baby
ฮะ เดี๋ยวนะ ทางทีมงานมีใครกรี๊ดกันเกิดขึ้น มีคนแอบ spoil กันข้างหลังฮะ
อ่ะ
เห็นไหมบอกแล้ว
แค่นี้
ไม่ได้โกหก
ฟังเสียงทีมงานดูนะครับ อันนี้ที่เห็นนี่คือ EP 4ป่ะครับ
แล้วน่าจะโชว์แค่รูปด้วยใช่ไหม เห็นไหม
แค่นั้นนะครับ
นี่แค่เป็นรูปภาพ
มีอีกหลายแมป
เออ
เมื่อกี้แค่สี่ลูก
เออ
ขนลุกไปด้วย
เห็นไหมล่ะ
ขมคอเลย
จึงจะผมขอ คือนักแสดงไม่ต้องตอบแล้วให้ทีมงานตอบครับว่ามันจะเป็นยังไงครับ ฟังเสียงกันน่าจะรู้นะครับ
ครับผม